สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องsherbloom diary เดี๋ยวเราจะไปดูการเตรียมตัวสอบ midterm ครั้งสุดท้ายของม.ปลายของเรากันไปดู ก่อนอื่นเราต้องกินข้าวนะทุกคน แม่เราหุงข้าวไว้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปตักข้าวกัน อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่แม่เราทำไว้ให้นะทุกคน ก็คือจะมีแกงอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แล้วก็มีไข่ดาวอันนี้ที่ทำเป็นไข่ดาวแล้วก็มีน้ำซอสหวานๆราด แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน แต่มันน่าจะอร่อยแหละเดี๋ยวเราไปกินข้าวมื้อนี้กัน และช่วงนี้ก็คือเรามีย้อนกลับมาดูอาเนียนะทุกคน เพราะว่าเราชอบอาเนียมาก เป็นอนิเมะที่สนุกสุดๆ เราชอบที่สุดแหละเลิศ
เดี๋ยวของลงข้างหน้านี่แหละย่ำค่ำคุง
ๆเนี่ย
เดี๋ยวจะไปส่งหน้าบ้านเลยค่ะเพื่อให้อยู่ได้นานขึ้นแม้เพียงวินาทีก็ยังดี
มันน่ารักมากคือเราจะบอกว่าเราชอบลอยฟอร์เจอร์มากคือคนอะไรหล่อมาก
ฉันคือลอยฟอร์เจอร์มีภรรยา
แล้วก็มีบราวนี่ที่วันก่อนเราสั่งมานะทุกคน นี่เลย เป็นบราวนี่ที่เรารู้สึกว่าชิ้นใหญ่มาก คือเราย้ายโต๊ะมาไว้ข้างล่างนะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าบรรยากาศข้างล่างมันโล่งกว่าข้างบน อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่เราซื้อมาจากคลิปก่อนนะทุกคน ใครยังไม่ดูไปดูได้นะที่เป็นแนวๆแบบว่าเดินเที่ยวเล่นกับน้องสาวเรา อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ด คือเราเห็นว่ามันน่ารักดีเราก็เลยเอามาตกแต่งโต๊ะ ใช่แล้วตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็จะมี ที่คั่นหนังสือ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์อันจิ๋วๆอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคน ก็จะเป็นกระดาษโน้ตเป็นไฮไลท์ แต่ว่ามีโซนนี้เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นแบบเป็นพวกปากกา ก็จะมี decorative tape แล้วก็มีกาวสองหน้า ตรงนี้ก็ จะเป็นพวกโปสการ์ด แล้วก็จะมีที่เอาไว้ตัดกระดาษนะทุกคน มีสติกเกอร์ต่างๆ แล้วก็ปากกาก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ใช่ แล้วตรงนี้เราก็เอาไว้จัดตารางสอน แล้วก็จัดตารางเรียนสิ แล้วก็พวกสมุดอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ นี่นะทุกคนเราก็ทวนวิชาแรกใกล้จบแล้วก็คือคณิต แล้วก็เรามีแขกพิเศษด้วย นี่ ว้าว
ช้อน
นี่นะทุกคนเราก็กำลังทำ checklist สำหรับวันที่เหลืออยู่นี่ก็จะเป็นตารางสอบของเรา ใช่ทุกคนเราจะมาบอกก่อนว่า คือเราอะเจอคนแจก template planner ปี 2026 ไว้ใน X นะทุกคนแล้วเราแบบน่ารักมากคือเขาแจกฟรีอะแล้วคือแบบเขาคิดได้ยังไง คือมันน่ารักมากเป็นแนวๆแบบทำแซนด์วิช อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก เนี่ย เลิศๆนี่นะทุกคนเราลองทำ list ใหม่ เพราะว่าอันเก่าเรารู้สึกว่ามันเขียนไม่ครบเท่าไหร่ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้เลย เยี่ยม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  นี่ก็คือมื้อเย็นของเรานะทุกคน คือแม่ซื้อมาจากตลาด เพราะว่าวันนี้แม่เราต้องไปเขาน์ดาวน์ที่ทำงานนะทุกคน ก็จะมีไก่ทอด มีน่าจะแกงฟักทองใช่ไหม แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ไก่ทอด แล้วเราก็ย้อนมาดูเรื่องนางอายนะทุกคน เป็นละครวัยเด็กที่เราชอบมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 49 แล้วนะทุกคน เราก็อยู่กับวิชาภาษาไทย อันนี้เราเอาเป็นที่เป็นครูเขาติวฟรีใน YouTube อะทุกคนดีมาก ไปกันต่อนะทุกคน แต่ว่าเราจะขึ้นห้องก่อนเที่ยงคืนแน่นอน เพราะว่าเราจะไปรอเขาดาวน์เย่ เออ ก็แบบว่า เราจะแย่
ไหนๆก็ทำแล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์โซนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็